สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ Hello everyone, welcome to Lifestyle by Bai Buriram. Today I come here to update is my snow pea in the my garden นะคะเพื่อนเรามาอัปเดตนะคะ ต้นถั่วลันเตาของเรานะคะที่บ้านนะคะเนาะมีฝักแล้วพี่น้องเราก็จะพามาเก็บนะคะ นี่เห็นมีนิดเดียวนี่นะคะ ก็มีฝักอยู่เด้อนะคะ พอได้กินอยู่นะคะ พอได้จิ้มน้ำพริกนะคะ นี่นะพี่น้องเออวันนี้นะคะเรามีเมนูอะไรนะคะ เราจะมีเมนูผัดถั่วลันเตานะคะ ผัดถั่วลันเตาใส่เห็ดนะคะเพื่อนเนาะเออนี่เนาะทำให้อ่าคุณสากินด้วยนะคะเนาะผัดถั่วลันเตาใส่เห็ดนะคะ ใส่เห็ดแล้วก็ใส่ถั่วแขกด้วยนะคะ ใส่เห็ดใส่แครอทนะคะเพื่อนเนาะสูตรเรานะคะ ง่ายๆแล้วก็อ่าใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะเพื่อนเนาะเออนี่นะคะเนาะนี่เนาะคือเราไม่ได้ทำอ่าใส่ผักลันเตาอย่างเดียวนะคะ เราไม่ได้ใส่ถั่วลันเตาอย่างเดียวเนาะเพื่อนเออคือเราใส่ผักหลายอย่างเนาะก็เป็นผักอ่ารวมมิตรนะคะเนาะข้าวโพดอ่อนนะคะ ยอดอ่านยอดข้าวโพดอ่อนนะคะเพื่อน แล้วก็ถั่วลันเตา แล้วก็เห็ดนะคะ แล้วก็อีกอย่างอีกนะคะ อันแครอทนะคะนอนเพื่อน เมนูเย็นนี้นะคะ เออ นี่เนาะเห็นปะอืม ลืมเอาอันที่มาใส่นะคะ ลืมเอาตะกร้ามาใส่นะคะ เอาวางนี่แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนนี่เนาะวางกับพื้นก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าผักก่อนที่เราจะทำเราก็ต้องล้างอยู่แล้วนะคะเพื่อน ผักเราไม่ได้ฉีดสารอะไรนะคะเพื่อนเป็นผักปลอดสารพิษนะคะ นี่นะคะเนาะเราก็เลยพามาให้ดูนะคะ ความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ ของ Bai Buriram นะคะ ก็คือการได้อยู่นี่แหละค่ะเพื่อน อยู่กับสวนผักหลังน้อยนะคะ บ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจริง <laughs> เพื่อนเพื่อนโอ้ยเมื่อสมัยอยู่รัฐนิวเซาท์เวลส์นั่นเพื่อนพี่บายปลูก อันยาวเหยียดนะคะ กินไม่หวาดไม่ไหวเลยพี่น้อง อันแจกข้างบ้านด้วยแล้วพอมันออกมันออกเยอะมันออกจริงๆนะเนี่ย ถั่วลันเตาแต่ที่โน่นพี่บายใส่ปุ๋ยนะที่นี่พี่บายปลูกไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะคะ ปลูกธรรมชาตินะคะ ปลูกกันแค่ลงกับดินเองเนี่ยเพื่อนเออก็เลยแบบว่ามีแค่นี้ก็ดีแล้วนะคะ เห็นบอพี่น้อง <laughs> มีแค่นี้ก็ดีแล้วนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราจะเบิ้งอันทั่วนี่ก็ ถั่วแขกนะคะ ไม่ค่อยงามแล้วนะคะ พี่ใบจะถอนทิ้งแล้วนะคะเนาะ ถั่วแขกเราไม่ค่อยงามแล้วนะคะ แต่เรามีบางส่วนอยู่ในตู้เย็นน้ำเพื่อน เออ เราจะถอนใกล้จะถอนทิ้งแล้ว ถอนทิ้งแล้วปลูกถั่วอื่นนะคะ จะปลูกถั่ว ถั่วอื่นไปนะคะนี่เนาะ ผักชีงามงามนะคะ เพิ่งรดน้ำไปมันเลยล้มนี่เนาะ ผักชีนะคะกำลังงามเลยนะ เรามีน้ำพริกอยู่ในตู้เย็นนะคะ วันนี้เราก็จะมี ผัดผักนะคะ ผัดถั่วลันเตา น้ำพริกปลาทูนะคะเพื่อนเนาะก็เลย พามาให้ดูนิดหนึ่งนะคะนี่เนาะ มือเมนูเย็นนี้นะคะ ขอบคุณทุกทุกคนนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ ที่มีให้ Lifestyle by Bai Buriram ดีๆ ตลอดมานะคะ ถ้าใครชอบอย่างไรนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจนะคะ นี่ พี่น้อง โอ้ย มันนั่น เก็บมือเดียวนะคะ นี่นะ ได้แค่นี้นะคะ อาหารจานหนึ่งนะคะ ไปก็ละเด้อนะคะ ขอบคุณหลายหลายนะคะ สวัสดีค่ะ